สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอป แอปหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ผมจะมา บอกว่าแอปนี้มันสามารถถอนได้จริงนะครับ ผมจะ ทำคลิปสั้นๆกับแอปนี้ให้ดูสักเล็กน้อยนะครับสำหรับการถอนนะครับ สำหรับการถอนนะครับ ก็ให้ท่านเข้ามาที่ถอนเงินครับ จำนวนเงินที่ถอนคือขั้นต่ำ300นะครับ จนถึง 100,000 บาทนะครับ ผมจะให้ดูประวัติการถอนนะครับ ผมถอนมาแล้ว 5 ครั้งนะครับ ครั้งแรกถอน วัน ที่ 6 เดือน 8 นะครับ 2020 แล้วถอนล่าสุดคือวันที่ 6 เดือน 9 นะครับ ผมถอนมาแล้ว 5 ครั้งนะครับ ก็ทั้งหมดก็ถอนมา 300 2,000 1,500 2,500 นะครับ ก็สำหรับ แอปนี้ถอนได้จริงนะครับ นี่คือ เสร็จสิ้นเรียบร้อย 5 รายการคือเขาจ่ายจริงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มา บอกสั้นๆว่าแอปนี้ถอนได้จริงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็สำหรับลิงก์ผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ